สวัสดี
ค่ะทุกคน
ค่ะทุกคนค่ะ
เอาพูดตามทำไมนี่ค่ะ
เป็นไร ยี่เอ๋อขี้แงอีกแล้วเหรอ
วันนี้นะคะ เราจะมาทำขนมกันแต่เพิ่งแกะไปแล้วทุกคน
กระหม่อมเวลา ยี่เอ๋อ
เพิ่งแกะไปแล้วไม่เป็นไรเรามาเริ่มทานกันเลยนะคะ
ไปหาหมาม้ากันนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ไม่เรา
มีนามาช่วยกันเร็วมาดูกัน
พ่อเตรียมแต่งหมาม้านะ
โอเค
นี่โอ้ยมีอันนี้ด้วยอ่ะอะไรอีกนะ
ตอนที่เราเล่นข้างล่างทำไมถึงพี่กันไม่ซื้อมาล่ะ
พี่ซื้อมาตั้งหลายวันแล้วแต่พี่ลืมอันนี้ด้วย
เหรอ ไม่เป็นไรพี่กัส
นี่ทุกคนมีที่แต่งตัวด้วย
แล้วอยาก
อย่าเพิ่งเล่นนะ
อันนี้นายอยากได้มากนะ
มีนาอย่าเพิ่งเล่นนะ มีนาอย่าเพิ่งเล่นเราต้องทำขนมกันก่อน
อ๋อเหรอ
นี่ทุกคนมีใบนี้ด้วย
ถึง คุณช่วยหาเรือลำใหญ่ๆ
ใช่ใช่ทุกคน
ได้อะไรเนี่ย
ให้สักลำ
เฮ้ยอันนี้ช็อกโกแลต
ใช่ช็อกโกแลตค่ะ
เอาเรือไปทำไม
ไม่ได้เป็นของเขาแล้ว
เนี่ยต้องพูดค่ะด้วยค่ะทุกครั้งนะคะ
มีของสะสมเป็นของโบราณเพชรนิลจินดา
เอ้ย ทุกคนเราได้
ถ้าเอากลับไปด้วยไม่ได้ก็เสีย่แรงที่เป็นองค์เฮา
นี สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะคะ
และก็อันนี้
สมบัติในตรงนี้
ใช่ค่ะ
ใช้เรือขนกลับไปได้ด้วยเหรอ
มีอะไรกันเนี่ย มันไม่มีแล้ว
ฉันศึกษามา
งั้นเอาไป
มีแต่กล่องนะคะ
แล้ว ที่สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลง
หน้าฝากทิ้งหน่อยนะ
ทำให้พหุภพเกิดการ
โอเค
โอเค
สับสน
เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
รอยระดับที่หมุนมานั้น
พี่ก็ทำให้ก่อนนะ
เมืองนี้น่ะเป็นรอยร้าวของห้วงเวลาในเมื่อมันถ่ายเทคนกับเสื้อผ้ามาได้
เดี๋ยวไม่เอาอย่าเพิ่งเท
ก็ต้องขนทรัพย์สมบัติกลับไปได้
เอามาก่อน พี่มีอะไรต้องทำ
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไง
อ๋อเหรอ
เรือจมหายที่นั่นบ่อยมาก
ขอโทษที
ฉันว่าคงจะหลักการเดียวกัน
ทุกคนรู้ไหมถ้าหนูต้องเอากลับมาเพราะ
ผมกำลังคิดว่า
ไม่หรอพี่กัส
ถ้ามีวันหนึ่ง
เอามาพี่คิดว่ามันต้องมีวิธีการบอกแน่
ลูกหลานได้อ่าน หนังสือประวัติตงเยี่ย
ลืมทิ้ง
ดังจริงจังถึงจัง
ดังนั้นคงจะจารึกว่า ในปีหยวนหนิง คลังหลวงตงเยี่ยว่างเปล่า
มีไม่มีบอกเลยเอาไปทิ้ง
สุดท้ายสิ้นชาติ
<laughs> ไม่มีบอกอะไรเลยอ่ะพี่แค่เราต้องทำเองแล้วล่ะ
ส่วนสาเหตุ เป็นเพราะว่ามีหายนะ เพราะฮองเฮาสมองถูก
มา เราจะเริ่มทำอันนี้นะทีนี้ก่อนแล้วเราก็จะเลือกสีที่เราชอบนะคะ
สมองฝ่อก็ไม่ว่าฉันไม่แคร์อยู่แล้วขอแค่มีเงินก็พอ
อันเขียนไม่เป็น หนูก็แบบ
นี่
แม่คะหนูแกะให้หน่อยค่ะหนูจะทำขนม
กินสิ แต่ว่า อย่าส่งเราไปที่ดินแดนพิศวงก็แล้วกัน
แต่ไม่เลอะเทอะแน่นอนค่ะเลอะเทอะหนูจะรับผิดชอบเองค่ะ
ไม่งั้นแย่แน่เลย
หนูจะเช็ดที่ในซอย
คุณน่ะ
เอาไม่ได้โดน
อยู่ในยุคสมัยไหนก็กินดีอยู่ดี
นะไปไว้ตรงนั้นทำไมมันเกะกะ
คล้ายๆกับ
ถ้าเกิดว่าที่พื้นที่มันเยอะ
แมลงชนิดหนึ่ง
ในนั้นอ่ะ
ทั้งทุบทั้งตียังไงมันก็ไม่ตาย
ตรงนี้แล้วกันนะ
เฮ้ยมีนา
เขาเรียกตัวอะไรนะ
อะไร
หาว่าฉันเป็นแมลงสาบเหรอ
น่าใส่ชุดแต่พิฆาตสูตรให้เพื่อนดู
ระวังเล็บแมวของฉัน
ไม่มีดอกไม้ด้วยเหรอ เฮ้ย
เรากล้าทำมันหลุด น่าใส่ชุดแต่พิฆาตสูรโชว์เพื่อนไหมไม่ใส่ชุดที่ลูกปูนะเพื่อนเห็นแล้วเพื่อนเห็นชุดที่ลูกปูแล้วมีนาเอาเสื้ออื่น
ผมเป็นฮ่องเต้ คุณเป็นฮองเฮา ผมเป็นท่านอ๋อง
หาดิใครจะมีนาจะเอาอะไรมาอวดเพื่อน
คุณเป็นพระชายา ไม่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่
อืมอันนี้
เอาชิ้นลูกปูพี่ให้เพื่อนดูไปแล้วอ่ะ
เรากลายเป็นใคร
จำได้ไหม
ผมก็จะ
พี่ลงคลิปไปพี่ลงให้แล้ว
ตามหาคุณ หลงรักคุณ
มีนาเราเอาเสื้ออีกเสื้อหนึ่งมาดิ
แต่งงานกับคุณพันพันหมื่นหมื่นครั้ง
เหลือง
ทุกชาติทุกภพ
ให้เพื่อนดูแล้วที่พี่นาจะโชว์นะคะเหลืองพี่นาดูแล้วให้เพื่อนดู
ไม่คลาดจาก
นี่ค่ะ
อ๋อชุดเซนิสึค่ะนาเก็บ ให้เพื่อนดูจีเอาก้าอย่าเยอะจริง เราต้องช่วยกันทำนะ
โอเค
มีใครเฝ้านะอยากให้กล้ามาลื้อเชียว
เฮ้ย มันก็ทำแบบนี้อ่ะ
เนี่ย ไม่เป็นไรแต่อยากให้เอาก้ามายุ่งกับพี่นะ
จ้าอย่า
ทำไมน้องก็ทำแบบนี้อ่ะ
นั่นนะดิก้ายังเด็กอยู่จ้า
ใช่น้องก็ทำในเกมพี่เหรอ ตรงไหนดี มันถอดตรงนี้อ่ะ เอ้ยไม่เอาอ่ะ
พี่จะลองใส่สีชมพูเหลือง ลงไปสี่อันนะคะ
วางไว้ที่กระเป๋าได้ไหมไม่ได้ ไว้ตรงนี้ได้ปะ เออได้พอดีเลย
ให้ทุกคนดูนะคะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือไม่ค่ะ
แม่ ไม่ได้นี่มันของแม่
อันนี้เก็บไว้ตรงไหนเหรอ
ก็นะคะและหนูให้ดูนี่ค่ะ มีนามา ถ่ายคลิปให้หน่อยนะให้มันเห็นตรงนี้นะ
อ่าฮะ
มีนาไม่ต้องกดตรงนี้นะมีนาแค่ถ่ายให้โดนตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ
นี่ เราต้องปีแบบนี้นะคน
เทนมเล่นนะ
ใช่ค่ะ
ดมนี่มีนาดม
ว้าวหอมมาก
หอมมากเลยค่ะทุกคน
เอ๊ะชมพูเหมือนเลยอ่ะ งั้น
ใช่
ถ่ายเชะ เชะ
มีนาไม่ต้องเช็คก็ได้อันนั้นมันวิดีโอ
อันเหรอ หนึ่ง สอง สาม
เราจะทำแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ทุกคนดู ช็อกโกแลตน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
ถ้าเสร็จแล้วตรงกัน นี่ ฮัลสวัสดีหน่อย
ก็สวัสดีไปแล้ว
หารีโมทไม่เจอ
สวัสดีทุกคน
มันจะเละไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้ก่อนละกัน โอ้ยหก
เดี๋ยวลองชิมอ่ะ
แค่นี้นะเราจะไม่กินเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันหมดอันนี้ไปแล้วนะคะต่อไปตาอันนี้บ้าง นี่
นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะใกล้เสร็จแล้วเหลือทุกอันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะเอาสตรอเบอรี่ผสมกับช็อกโกแลตนะคะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ย ทำไมมันเลอะ อุ๊ย
มือบังอ่ะมือบัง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 เกิน
ขอโทษวีนาอย่ามาโชว์นะเพราะตอนนี้จริงอย่าไปตั้งนานเราทำการทำเสร็จแล้วนะคะ ให้วีนาถ่ายแล้ว วีนากดอะไรไม่ซ้อไม่รู้
เอาออกมาทำไมจ๊ะ
ตอนนี้น้องเราก็เก่งแล้วนะปีนขึ้นชั้น2แล้วปลาใหญ่เลยมีนาคลิปด้วยนะนาจัดการเอาก้านะเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องวิดีโอกับคลิป แล้วให้ดูนะคะเป็นยังค่ะที่เราบีบไปส่วนเครื่องบีบ ก็นะ
แล้วก็
ไปมา
ไม่เป็นไรมีนา
เอาจับลงแล้วก็เอาขนมลง
ก็ ไม่เป็นไรมีนาถ้าก้าทำแบบนี้มีนาอย่าไปยุ่งนะปล่อยให้ข้าเอาก้าลงไปแต่มีนาต้องระวังให้มันโดนแบบมีนานะระวังนะ นี่นะคะ
น้องก้า
แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะใส่อันนี้ลงไป
น้องก้าอย่า สิ เดี๋ยวน้องก้าจะ
คนได้ทุกคนเห็นใช่ไหม
เอานี้มา
ระวังมันจิ้มตานะ ระวังมันจิ้มตานะ
ก่อนอื่นนะคะเราจะแกะก่อน
ไม่ที่จะหนู
นี่นะคะเห็นไหม
ไป เอาเอ็นมาอีกเลย ทำไมชอบเล่นจังเลย
นี่นะคะเราแกะกันนะคะ
เอาไปนี่ไว้ตรงนี้เลยติดกันเลย
ใช่กีกะ
เราเอามาก่อนนะ
ทำไม กีกะจังเลย
เอาได้นี้ค่ะ
ทำแบบนี้จังเลยนะ
อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะล้างนะคะ
ทำไมชอบทำมาก
อุ้ย มีเราเช็ดกระดาษแบบนึงนะคะมันเลอะค่ะ
ทำเอง
อุ้ย เลอะเลย
แล้วจะทำไงให้น้องก้าโตอ่ะ
มันก็โตแล้วไง
เฮ้ยถึงมันยังเอาขวดนมลงอ่ะ
ก็มันเล่นไง
ฮะเล่นขวดนม
ก็ก้ายังไม่รู้เรื่อง
โตแล้วแต่ทำไมยังไม่รู้เรื่อง
ก็ยังพูดไม่เป็นและฟังภาษาคนไม่เป็นถ้าจะพูดกับก้าไม่นะต้องพูดแบบช้าๆแบบ
ช้าๆ
ก้า ไม่เป็นไรนะปล่อยมันไปมันเป็นไรมันก็เข็ดเอง มีนาไม่ต้องกลัวหรอกเป็นกลัวอย่างกับแมว
อ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวมันหล่นใส่หัวเอาก้ามึงนี่
พ่อเดิน นี่หนูเก็บนม
เช็ดแป๊บหนึ่งนะทุกคน
อยู่อาคารไหนที่นี่
คือที่เราทำกันนะคะมันเลอะเทอะหมดเลย
ใคร เอานมไว้ตรงพื้นเดี๋ยวฉันเก็บเองนะ พี่เพชรนาได้นมเยอะมาก ฮัลโหลเนอฮอน
แล้วไงอ่ะ
ฮอนฮอน ฉันได้นมมาแล้ว โอ้โห
ว่าอะไรจะเช็ดสักดีอ่ะ ถ้ามันไปที่ช่องฟรีแล้วเราจะเช็ดทำไม ถามเองตอบเองอะไรของเราเนี่ยเราคอยเป็นคนบ้าแล้ว อุ๊ย คือว่าเราเอาของว่าเอาอันนี้ไปทิ้งก่อนนะคะ
นี่นกขาย ฮัลโหลมอนฮัลโหลมอน
มานะคะแป๊บนึงนะคะทุกคนแล้วมาเสียบให้ดู
ใช่ค่ะทุกคน
ทุกคนเห็นไหมไอ้นี่แล้วเราก็เสียบเข้าไปนะคะ
ยายขอดูหน่อย
เสียบแล้วก็ไปแบบนี้นะคะ นี่นี่แล้วก็หยิบมาอีกอันนึง นี่หยิบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แล้วเรื่องนี้ไม่นาแล้วพี่เป็นคนตัดต่อเอง
โอเค ทำไมจิ้มให้นาหน่อยนะนาแค่ชิมเฉยๆนะ
เอ้ยมีนารอให้มันแข็งก่อนยังไม่ได้เอาไปช่องฟรีซเลย
ฮะยังไม่ได้ไปช่องเฟซ เห็น
อ๋อเออฉัน
กินอ่ะ
กินไม่ได้นะห้ามกินนะ
ไม่ของปลอมเหรอ
มันยังกินไม่ได้ มันยังเหลวอยู่เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ไม่น่ากินไม่ได้นะ
เอาเหรอ เขาก็นี่เก่งนะเอ้ยมันก็หายตัวไป
ก็อยู่ข้างบนนาย
มันหาตัวที่แท้จริงฉัน ก็ต้องอยู่ข้างบน
หาอีกอันหนึ่ง
อยู่ข้างบนเองเหรอ
ถามเองแล้วก็หาเองอะไรของเขาทั้งที่รู้
ทั้ แล้วก็หาย ไปอยู่ข้างบนไปโคตรเก่งนะ ชอบจังเลยเนอะ
ยังเหลืออีกหยิบไม่ถนัดเลยพอถือกล้อง
มาลงเปล่า
ลงอะไร
กล้าลงเปล่า
ก็ลงไหม
เราหยิบอันนึงก่อนนะคะ
มาอุ้มอุ้มแม่อุ้มเปล่า
โหอยากให้กล้าอยู่ต่ออะเพราะหนูจะไปเล่นด้วย
ก็ขึ้นไปดิงั้นอ่ะ
ก็ ตอนนี้หนูไม่ว่าง
อ่ะมันไม่อยู่นะลงมา
เออโอ้โห เยอะมาก ฮัลโหลมอนฮัลโหลมอน หนูจะได้อยู่คนเดียว
หมดแล้วใช่ไหมอ๋อยังไม่หมด โอเค
มาทำไม
เหมาะเลย
ป้าหลิว ป้าหลิวดูโทรศัพท์สมมติว่า
นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราจะเอาไปช่องฟรีนะคะ เราเจอกันนะคะรอแป๊บนึงนะพอไปชิ้นฟรีโอเคนะเราเอาไปช่องฟรีเสร็จแล้วนะคะ แต่อย่างน้อยมันก็มีของเล่นมาด้วย นี่ แล้วเรามาทำกันต่อ
这是座2400
เราจะเอาตัวละครออกมาก่อนนะคะ
在这里用手机就能叫外卖、打车、买单、工作的
นี่
想要传递信息，
ข้างบนมา
不是几秒钟
อันนี้มันหน้าตาแบบเนี้ยทุกคนดูหน้าตามัน หน้าตานี่แล้วเราจะใส่
越来越远。
于是乎，有一种人，
แล้วเราจะเสียบผมให้เขา
顽强是没有能力，
เล่นมั่ง
不肯进化。
เหรอพี่เล่นอยู่อ่ะ
อยากเล่นด้วย
พี่ใส่เอานี่ไหมคนละตานะอันนี้ตาพี่ถ้าพี่เล่นเสร็จแล้วต่อไปตามีนานะโอเคนะถ้าพี่เล่นเสร็จแล้ว เป็นไร
อยากเล่นเลยมาจังเลย เอาเธอ
โอ้ยพี่กำลังทำ
เอาผมออก ผมออกไปเอาผมไหนผมนี้กับผมนี้
พี่กำลังเล่นเยอะ ถ้าพี่
พี่อะไรเลย
แป๊บหนึ่งนะคะพี่เสร็จ
นี่ทุกคนเราลองติดสติกเกอร์อยู่นะ
เออ
陈嘉欣，
ฮะ พี่ต้องติดให้มันระเบียบระเบียบระเบียบ
雨薇，你的生煎包
รองเท้าเหรอผู้หญิงก็ต้องใส่รองเท้าสวยๆแต่อันนี้ก็สวยนะเนี่ย
都凉了，这我怎么吃啊？
เสร็จแล้วทุกคนของหนูนะคะอยากทำให้เป็นเจ้าหญิงนะคะไม่ใช่ว่าปกติทุกคนชอบเจ้าหญิงนะคะแต่หนูอยากให้มันเป็นเจ้าหญิงใส่สมตัวนะคะแล้วเราผมก่อนนะคะ
我不要了，不吃了。不要想着占别人便宜。你如果不给的话，我就把这些放在公司微信群，大家
ถอดผมออก ผม
จะอยากให้เขาใส่ชุดนี้แล้วก็กางเกงแล้วก็รองเท้า
一起反正公司多的是口才又辩论好手。
แล้วผมอะไร
แล้วก็ผมนี้
โอเคแล้วพี่ตัดแล้วพี่ติดให้นะ
โอเค
อุ๊ยถอดก่อนนะคะ
โอ้โห ถ้าอยากได้ชื่อนี้
好行，自己改改，
แล้วทีหลังพี่จะซื้อมาให้อีกอันหนึ่งงั้นเราจะเอานี้หรืออีกอันหนึ่ง
我麻烦我的音乐呢？
อันนี้
对不起，对不起，
งั้นพี่จะให้มีนานี้ไปแล้วพี่จะซื้ออีกอันหนึ่งแต่ว่ามีนาห้ามมีนาจะไม่เอามีนาพี่จะไม่ให้มีนาตอนนี้นะจนกว่าพี่จะได้อันใหม่มา
我信拿进来来来继续来来
โอเค
เท่านั้นพี่ถึงจะยอมให้ มีนาอยากให้มันใส่ผมนี้ใช่ปะ
我是行政助理
ใช่
HR 告诉我，
แล้วพี่ใส่
ใช่ผมนี้
行政助理
ผม
แหละ
最重要的就是使命必达。
แล้วพี่ตัดผมให้
我的工作内容包罗万象，
ก่อนอื่นนะเราต้องย่อผมก่อน
所有别人
ฮัลโหลทุกคน
做不完的事，我揽。
เว้
ทุกคน
ย
没时间做的事
ต่อไปชุดอะไรชุดอะไรชุดอะไร
都是我。
ชุดนี
虽然每天都像陀螺一样，
้
โหมีนาแต่งตัวก็ไม่เบา
但是可以完成便利贴上一项一项的任务，帮助同事解决问题，
นี่นะคะมีนาเลือกชุดนี้สีแดงฉา
我还是挺有成就感，就像游戏升级打怪一样。
น
แล้วก็กางเกงนี้
况且我也不是完全没有收获的。
กางเกงฟ้าฟ้าแล้วก็ดอกไม้นี่ นายต้องชี้นะ
แล้วอันไหนอะไรอีกกางเกงไหน
กางเกงอันนี้
โอเค
แล้วก็ถือกระเป๋า
不过有的时候，我也常常觉得自己就像便利贴一样，
นี่นะคะที่มีนาเลือกกางเกง
呼之即来，
เอากระเป๋า
มองไม่ค่อยชัดนะ
去，
ด้วยกระเป๋าด้วย
不管曾经有多重要，
รอแป๊บหนึ่
一旦用完，
แล้วก็รองเท้า
ง รอแป๊บหนึ่งยังไม่เสร็จ
เย้
นี่ ต่อไปอะไร
แล้วก็รองเท้า
อ๋อฮะเราใส่รองเท้าให้แป๊บ
รองเท้าแล้วก็กระเป๋าด้วยนะ
ดูแล้ว
หนึ่งสองสาม
ซื้อก็ได้ประมาณ
กระเป๋าต่อ
นี่หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าอันไหน
กระเป๋า กระเป๋านะชอบกระเป๋า
น้องนี่ชอบกระเป๋าอย่าง นี่นะคะก็คือของมีนาค่ะ ต่อไปนาจาลายครับไปถอดวิกก่อนนะ ถอดวิกผมก่อน
ถอดทำไมอ่ะ
ก็จะทำใหม่นะ ต่อไปตาพี่แล้ว
我知道了，我来处理。
พี่กัสเสร็จแล้ว
你处理人了，你快点儿。
อะ
พี่กัสแต่งตัวเสร็จแล้วตามใคร
ก็มีนา
ใช่พี่นา
ตามพี่เสร็จแล้ว ถ้ามีนาเสร็จแล้วตาพี่แล้วต่อไปตาใคร
ตามเมีย
ผิดตา ออก
อ๋อน้องกะตด
อะไรวะมันน่าตลกตรงไหนมีนะไม่จะตลกเลยใช่ไหมทุกคนก็แค่ตดเนาะใครๆก็ขำอยู่ดี
ใช่
อะไรคะคุณยัง ดัง ต่อไปตาดิฉันแล้วทุกคน ต่อไปนะคะ
พี่กัสเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่เสร็จอันนั้นของมีนา อันนั้นมันของมีนา
อันใหม่เหรอ
อะอะไร
อันใหม่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันใหม่
อันเก่า
อันนี้ก็อะไรเหรอ มองเตะ
อะไรก็ตามนี่นะ
อะไรเนี่ยแค่แป๊บเดียวเองก็ยังทำมันแบบเนี้ยแล้วก็ไม่ให้ซะเลยเนี่ย
เฮ้ยอยากเล่นเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
说吧，
สายชุดให้เสร็จก่อนยังไม่เสร็จเลย
แอบเห็น
你找机器人替代
โปโป๊นะ
又加我们薪水，什么意思？再说了，上哪找我们像我们这边
ฉันไม่ เสร็จฉัน
也有责任感员工啊，对不对？
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็ตามใช่ไหม
อะไร
蒋厂长，一说到机器人比你们强的地方，你们就哑口无言。
ว่าพี่ให้
我说你们的自信
น้องแก้วพี่ให้ดอกไม้
不要说的那么有哲理的样子，
ป้าอยู่ให้ดอกไม้
跟机器人
ป้าอยู่ให้ดอกไม้
会饿的工人早就一无是处了，对不？总公司
เจ้าหมาลูกฉัน
在很早之前就向花女岛公
เจ้าหมาลูกฉันฉันให้ดอกไม้
你们有谁
ฉันให้
给我提出过新的方案？
ฉันให้ดอกไม้นะเธอ
อุ๊ย
อุ๊ย
ต้องลืมแล้วล่ะ
ต้องลืมแล้วล่ะ
如果转型观光工厂，
นี่เธอฉันเอาดอกไม้มาให้
你们觉得
นี่เธอฉันเอาดอกไม้มาให้
游客是喜欢听老员工讲故事，
นี่เจ้าแม่ลูกฉันฉันเอาดอกไม้มาให้
还是机器？
นี่เจ้าแม่ลูกฉันเอาดอกไม้มาให้นะ
如果再加上手工肥皂的教学课程，
เฮ้ยอะไรเนี่ย
你们觉得游客是喜欢老员工教，
ต้องขึ้นข้างบนไปหา
还是机器人教呢？
อะไรเนี่ย
这不都是你们的优势吗？
ไปหาเลซี่โกะก่อนดีกว่า
可你们呢？只会怪我砸了你们的饭碗。谁给我提出过新的计划？
พี่การพูดตามมีนานะ เจ้าเลซี่โกะ
连机器人
ฉันไม่ดอกไม้ให้ฉันเอาดอกไม้ให้
一代代都会被淘汰，你们却想用17岁学他们
พี่การพูดตามมีนา
活到70岁。
นี่เจ้าดอกไม้ฉันให้ดอกไม้มา
如果我是你，
ย่า สว
我不会这么着急
ย
跟老板谈判，
อุ้ยสวยอะ
而是会让老板看到我的价值，
เอาเชื่อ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 
而不是一味的愤怒。
อาชีอาชี
谈判时间到，你们要是再不走，我就叫保安了。
厂长，
นี่ตุ๊ก
这我们
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้นะ
先回去想想刚刚那两个计划，
นี่มันแบบนี้นะ
我怕回去晚上传赶不上了。
อะไรนี่เป็นอะไรนะ
นี่อาเจอะไร
我再问问，
โอ้ย
เฮ้ย
要不坐坐，要不
บางทีฉันไม่เจ็บหรอก
เราจะเอาจริงกันนะจะเจ็บตัวหรือไม่เจ็บตัว
叫再也不会要吃
ไม่เจ็บตัว
我也不要紧张。
นั่นนะจ๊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 ะ จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
好，你就等着看我们新的计划，
เอาล่ะต่อไปก็นี่นะ
นี่เจ้าเราฉันเอาดอกไม้มาให้
别到时候再找别的计划。
นี่เจ้ามาคนนี้ฉันเอาดอกไม้มาให้3 อันแถมตัว2 อันอ่ะ
นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
แบ่งกันนะแบ่งกันนะ
อันนี้ให้ทุกคนดูนะ
你就这里
พี่นิวของฉัน
นี่ฉันเอาดอกไม้มาให้
我有一点不明白啊，你说你为什么不告诉公司？
อะไรเนี่ยโยนดอกไม้แบบนี้
公司本来是打算全面自动化生产，多亏你在这儿力排众议，积极争取，才保留一部分员工，要不然他们全都得回家吃年夜饭。
ก็เอาไปปลูกผักเนี่ยมันจะได้โตเลย ที่ผิด
โอเคปลูกผักปลูกผัก
做好你该做的事情，没必要跟他们争辩。
ปลูก
พวกเราหน้าตาแย่มาก
对了，让你准备东西了。
ทำไมดูของตัวเองไม่สวยอ่ะ มันน่าเกลียดนะแล้วใส่ผมอื่นดีกว่าไม่อยากไปได้ ลองใส่ผมเจ้าหญิงดิคน
นี่
ทำไมมันรังเกีย
ต้นไม้ให้เธอ
จไอ้กูไปกัน
นี่เธอฉันเอาดอกไม้มาให้
อันนี้มัน
นี่
สาย
ดอกไม้ของเธอ
ให้ตายสิทำไมรบกวนฉันกำลังทำงานแล้วก็ฉันก็ต้องหาเจอ
ก็ไม่บอกว่าทำงานหรอ
สาวและฉันก็จะ
นี่ดอกไม้
快来看看有没有你喜欢的，认真的挑啊。
嗯。
ติด
อุ้ย
我觉得呀，
ติด
送我这么贵重的东西啊！
โอ้ยโอ้อีอีอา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 เต็มเต็ม
这我的嘴巴，
อะไร อะไร
อะไร
你不吭声呢，我照样说。你几岁了还不结婚？
อยากมีเรื่องไหม
我几岁了还能活几年？你再不让我抱曾孙女，对不起我，对不起我们王家了。
อยากมีเรื่องไหมตอบมาไม่มีหรือจะไม่มี
我们王家从经营一个小厂开始，
มีอยู่
一直做到现在的荣杰集团，生意是越做越大。可是我们家的人口呢，却越来越单薄。你太爷爷那代呢有兄弟四人，到你爷爷那代呢就只剩下三个了。到你爸爸那代还有兄弟二人，好不容易有了你，可是你爸爸只有你一个儿子。
所以呢？
<laughs> 不相信了吧？给我认真点哦！
อะไร เอามือสองข้างให้ฉัน
我奶奶，这不还有姑姑家的正门吗？
你看看，一提到你的话，
我是到
记住。
我姐。
哎呀，
จักรจี้
你们两个连见面都难，更别说结婚了。你顶多只能看到他的照片吧。
ฉันเจ็บนิดนึงไม่เจ็บหรอก
我们有视频啊，
อ้าวก็ทำอะไรไว้อ่ะ
他声音经常是不动的。
อ๋อถ่ายคลิปแล้วก็ต่อตุ๊กตาไม่น่าอยากได้แต่ว่าหนูยังไม่มี
奶奶，
โอ้แต่ถ่ายอย่างนี้นะมันไม่มีอะไรแล้วนะ
起码
พี่คะจะก่อน
哎，我说奶奶，
อย่าก่อนนี่
你演这个把戏演多少回了，我都看腻了。
อย่าก่อน
而且啊，你有这个精神，
ตรงนี้ก่อน
วอ
你怎么
ตรง
10 คูณ 10ไง
好了好了，
อะไรเหรอ
10 คูณ 10 เนี่ยนะ
眼都看烦了，我还能不眼烦吗？
ไม่
你要是肯乖乖结婚，我还能眼见出啊。
3 ทุ่มแล้วได้เวลาแยกย้ายแล้ว
พี่นากลับห้อง ไม่เป็นไรเรียบร้อยแล้ว
好了，奶奶，快喝吧，这个都凉了。哎，不生气了。
อ้าวมาดูหนังเกาหลีแล้วเหรอ
วันนี้หนังอะไรดูภาษาดี
结婚。
下班了，下班了。嘉欣，我们先回家啦。
啊，
明天见，明天见。
อ๋อดี ชื่อหรือกูจะได้ละ จูจูจะไปได้ละ
ๆบอกแล้วกูกลับยังไม่ได้กลับเกาหลี
เราแกะออกก่อนนะคะทุกคนอุ้ยจิบเสื้อ
嘉欣啊，人都走光了，你还不下班？
ป๊าป๊าพรุ่งนี้ออกกี่โมงดีนัดบ่ายโมง
รับบ่ายโมงเดินทาง3 ชั่วโมงกว่า
มา4 ชั่วโมงประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเหรอ
ถ้าติดไปนึงนะ
พอถึงก่อนเวลาเที่ยง อ่ะ
บ่ายโมงเนี่ยนับดูดิ4 ชั่วโมงก็ออกกี่โมง
เที่ยง บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมง เที่ยง11 11 10 9 9 ออก9 โมงไง กินข้าวแล้วออก9 โมง
อ๋อ ว่าอยู่ขาดอะไรไปแล้วก็ตอนทา
อืม
รู้แล้วเก็บของ
เอาลบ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 
不好意思。
อันนี้ไว้ไหนเนี่ย อันนี้ไว้ไหนเนี่ยเอาแล้วก็อันนี้ด้วย
等女朋友
ไม่รู้เลยหาที่ไว้สิ
是好男人的专修课。
เอาลบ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 
อ้าวแม่เอานี่ขึ้นไปเหรอ
那我要怎么补偿？
อะไรนะ
แม่เนี้ยขึ้นไปเหรอ
ก็ไว้ข้างบนนั่นแหละแล้วจะเปิดทิ้งไว้เหรอมันเปลืองเมมนะ
要不这样吧，你来我家，我做饭给你吃。哎，我家里还有瓶不错的红酒，我们可以喝一点酒。你呢，
มันเปลืองเมมนะ
ไม่ได้จะเปิดทิ้งไว้
总结回家。嗯。
หนูถ่ายคลิปอยู่
可是，可是我妈妈千叮咛万嘱咐，
อะไรมันไม่เห็นมีอะไรเลย
เอ้า
说女孩子
น่าจะดีนะทุกคนขอโทษ
要多钱。
绝对不能和男生单独过夜。
นะที่มันไม่มีอะไรเลย หนูหาที่เก็บของก่อนเก็บไว้นี่นี้
你要有顾虑，我也不勉强你。
เอ้ยไม่มีดีกว่าแล้วมีเอาไปแยก
你想拥抱幸福吗？
แยกไง อะไรเรารอกันนะคะถ้าไอติมแข็งนะคะจะมาดูกันอีกแล้วนะคะมีไอติมแข็งตัวแล้วนะแล้วทุกคนแล้วหนูให้ดูนะนี่ นี่หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า
对我这么没有信心啊？
我是怕你没面子。
我虽然没打过，但是我想试一试。
你没打过。
อร่อย อร่อยมาก
手不用。
และป๊าป๊าอร่อยเนาะ
อร่อย
กินอีกได้นะ
หวาน อ่า
เหลือนิดนึงนะพอดีอยู่จะให้พี่นิกกับมีนากิน
这样带着就跑不了了。
ที่ไหนดีไม่ เอาเทียนสีน้ำตาลดู
这球可不能白打，
รูปเหมือนเห็ดเลยเนี่ยเห็บเห็บ
อืมอืมหมวกเห็ด
เห็บ
要是我输的话，我就把这桌球吃了。可是如果你输了，那就随便吃一口。
อืม อร่อย หนูจะกินอีกคำสุดท้าย
อืม
ป้าจะกินอีกไหม
อืมเอาเลย
陈嘉欣，如果这个渣男输了，你想怎么惩罚他呀？
ป้าจะกินอีกไหม
我
ถามดู
อืม
จะกินอีกรอบนึงไหม
อยากกินเนี่ย
อะไรคะ
เหลือเก็บไว้ให้พี่เล็กกับมีนากิน
อืม
我要他向我道歉。
อันนี้หนูเห็นมันโล่งๆก็เลยจะกินไง
他还欠。
อืม
โจเก็บมันฝรั่งเดี๋ยวหมดเลย
อืม อืม
ทุกคนคะเดี๋ยวเอาไปแช่เย็นกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะบาย